นะครับตัวอย่างนี้มาพิจารณาความเว้าของกราฟนะครับ หรือความโค้งความเรียกเขาเรียกอะไรนะความคว่ำความหงายของกราฟนะครับ แต่ผมมักจะเรียกว่าเว้าบนกับเว้าล่างนะครับ โจทย์ตัวนี้นะครับ จงหาการเว้าของกราฟพร้อมจุดเปลี่ยนเว้าของฟังก์ชันต่อไปนี้นะครับ เรื่องของการเว้าครับ เรื่องของการเว้า อนุพันธ์อันดับ 2 เมื่อไหร่ก็ตามที่มากกว่า 0 มากกว่า 0 นะครับ ก็จะเว้าอะไรเว้าบน หรือหงาย อนุพันธ์อันดับ 2 ถ้ามันน้อยกว่า 0 มันก็จะเว้าล่างหรือคว่ำโอเคนะครับ นี่คือสิ่งสำคัญในเรื่องของการเว้าคืออนุพันธ์อันดับ2นะครับข้อแรกครับ ข้อแรก fx ข้อ 1 ข้อ1นะครับ fx เท่ากับ x กำลัง2ลบ 4x บวก 5 หาอนุพันธ์อันดับ 2 จะหาอันดับ 2 ได้ต้องหาอันดับ 1 มาก่อน f prime x เท่ากับ 2x ลบเท่าไหร่ลบ 4 ถัดไปครับหาอนุพันธ์อันดับ 2 f prime x เท่ากับ 2 เท่ากับ 2 แปลว่าอะไร เท่ากับ 2 อ้าว 2 มันเป็นไงครับ 2 มันมากกว่า 0 ตลอดเลย เพราะฉะนั้นตัวนี้ กราฟเว้าบนตลอดช่วง กราฟเว้าบน เว้าบนตลอดเลยนะครับ เว้าบนตลอดช่วงอะไร ตลอดช่วงก็คือช่วงตั้งแต่ลบ infinity ถึง infinity นั่นแหละ เพราะมันมากกว่า 0 โอเคนะครับ ก็ไอ้นี้ก็จะไม่มีจุดเปลี่ยนเว้า โอเคไหมไม่มีจุดเปลี่ยนเว้า ไม่มีจุดเปลี่ยนเว้านะครับ ไม่มีจุดเปลี่ยนเว้า โอเคไหมครับ เนี่ยเรียบร้อย ถัดไปข้อ 2 ข้อ 2 ครับ fx เท่ากับอะไร เท่ากับ x กำลัง3ลบ 3x diff 1ครั้งครับ f prime x ก็เท่ากับ 3x กำลัง2ลบเท่าไหร่ลบ 3 diff ครั้งที่ 2 ครับ diff ครั้งที่ 2 diff ครั้งที่ 2 นะครับ ก็เท่ากับ 6x 6x นะครับ อนุพันธ์อันดับ 2 อนุพันธ์อันดับ 2 ได้ 6x เหมือนเดิมครับ จับสมการเท่ากับ 0 6x นะครับ ก็จับ 6x เท่ากับ 0 ครับ 0 เท่ากับ 6x แก้สมการออกมาปุ๊บได้ x เท่ากับ 0 x เท่ากับ 0 ครับ เหมือนเดิมครับทำไงต่อครับ อยากรู้มากกว่ากับน้อยกว่า 0 เราก็จับมาเทียบ เส้นจำนวน คล้ายๆกับอะไรนะครับ เหมือนกับตัวนั้นเลยครับ เหมือนกับ ฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันเลยนะครับตัวเลขที่อยู่ฝั่งนี้นะครับฝั่ง0ตรงนี้ก็คือเอา1มา เอา1แทนเข้าไปใน 6x ครับ ปึ๊บได้ออกมาเป็นบวกเป็นบวกครับเป็นบวก เป็นบวก ครับถัดไปครับเอาตัวเลขตรงนี้มา ที่อยู่น้อยกว่า0ก็เอาลบ1มาเอาลบ1เข้าไปแทนใน 6x ครับเอาเข้าไปแทนนะครับเนี่ยเข้าแทนตรงนี้ก็ได้นะตรงนี้มองตรงนี้ก็ได้ออกมาเป็นติดลบ ติดลบครับติดลบเพราะฉะนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่ากราฟ ตัวนี้นะครับเว้าบนอยู่ในช่วงอะไรครับในช่วง ตั้งแต่0ไปจนถึง infinity โอเคไหมครับเว้าล่าง ในช่วงตั้งแต่ลบ infinity จนมาถึง0ก็บริเวณที่มันติดลบนั่นเองนะครับเนี่ยตรงนี้มันติดลบมันติดลบฝั่งนี้ ก็แค่นั้น ความเว้านะครับเรียบร้อยถัดไปข้อ3ข้อ3 ข้อ3ครับ Fx เท่ากับ fx เท่ากับอะไร fx เท่ากับx กำลัง3ลบ 3x กำลัง2แล้วก็บวกด้วย1หาอนุพันธ์อันดับ1ครับ ดิฟ1ครั้งเท่ากับ 3x กำลัง2ลบ 6x โอเคไหมครับดิฟครั้งที่2ครับ อนุพันธ์อันดับ2นะครับอนุพันธ์อันดับ2ดิฟปั๊บได้ 6x ลบ6ตัวนี้แหละครับ 6x ลบ6จับสมการเท่ากับ0แล้วแก้สมการ โอเคไหมครับ60เท่ากับ 6x ลบ6แก้สมการออกมาครับได้ x เท่ากับดูนะครับแก้สมการมันก็เท่ากับ 6x 6นะ x ก็เลยเท่ากับ1 x คือ1 x ออกมาได้1พอ x ได้1ปุ๊บก็เหมือนเดิมครับทดสอบ x เป็น1นะครับ x เป็น1 x เป็น1 1ครับ1เอาตัวเลขที่เป็นไงครับ2นะครับเอา2แทนค่าลงไปปุ๊บตัวนี้ ได้6คูณ2ลบ6 12ลบ6ออกมาเป็นบวก เป็นบวกครับเป็นบวก โอเคครับถัดไปครับ <coughs> เอาตัวเลขที่อยู่ตรงนี้มานะครับเอาก็เอา0แล้วกันครับ0อยู่ฝั่งนี้เอา0เข้าไปแทน ก็ออกมาเป็น6คูณ0ลบ6ก็ออกมาได้ลบ6ติดลบครับ ติดลบติดลบครับเพราะฉะนั้น นะครับ กราฟตัวนี้นะครับกราฟ ข้อนี้นะครับก็เว้าบน ครับในช่วงไหนในช่วงตั้งแต่1ไปจนถึง infinity เว้าล่างครับเว้าล่าง เว้าล่าง ในช่วงอะไรครับ ตั้งแต่ลบ infinity มาจนถึง1นะครับก็ตั้งแต่บริเวณนี้มันติดลบมา โอเคนะครับตั้งแต่บริเวณนี้มันติดลบมาเนี่ย ตั้งแต่นี้มาเลยนะครับแล้วมันจะเริ่มมาเป็นบวกตั้งแต่1เป็นต้นไป1ถึง infinity โอเคครับลักษณะแบบนี้ เราสามารถคำนวณการเว้าได้เลยนะครับโดยใช้อนุพันธ์อันดับ2โอเคนะครับอนุพันธ์อันดับ2โอเคนะ อันนี้ผมขอขยับนิดนึงครับเดี๋ยวผมเอากราฟมาลงให้ดูครับว่าสิ่งที่ทำไปอ่ะมันจริงนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็ตอบเรียบร้อยนะครับตอบเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วนะครับทุกอันเรียบร้อยแล้ว ผมก็ไฮไลท์นิดนึงครับว่าโอเคตอบแล้วนะ ข้อ1นะครับก็เว้าบนตลอดช่วงนี้นะครับ แล้วก็ไม่มีจุดเปลี่ยนเว้าเลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเราสังเกตครับจุดเปลี่ยนเว้าคือจุด x เท่ากับ0โอเคนะครับแต่ผมว่าไม่ได้ตอบเพราะโจทย์ไม่ได้ถาม เนี่ยเว้าบนในช่วงนี้นะครับเว้าล่างในช่วงนี้ อยากตอบจุดเปลี่ยนเว้าก็เนี่ยครับมันเปลี่ยนจากลบเป็นบวกเห็นไหมก็จุด x เท่ากับ0อ่ะ x เท่ากับ0ปุ๊บก็แทนค่าลงไปนะครับ ใน y เป็นอะไรก็ว่ากันไป ถัดไปนะครับข้อนี้ก็เว้าบนในช่วงนี้1ถึง infinity เว้าล่างในช่วงนี้ โอเคนะครับจุดเปลี่ยนเว้าก็มีเหมือนกันนะครับก็จุดเปลี่ยนเว้าก็คือตรงนี้แหละนะครับ ก็ตรงนี้เปลี่ยนจากลบเป็นบวก โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับตัวนี้สำหรับ3ตัวอย่างนี้ผมอยากเอากราฟให้เห็นนิดนึงครับอยากให้เห็นกราฟนิดนึง <coughs> กราฟผมอยู่ไหนตัวนี้นะครับ นี่ครับกราฟตัวนี้ เดี๋ยวอธิบายนิดนึงครับเราสังเกตนะครับว่ากราฟตัวบน เดี๋ยวผมตัดตัวนี้ดีกว่า ตัดเลยดีกว่านะครับ ให้เห็นกราฟนิดนึงครับ ตัวนี้นะครับตัวบนนี้ครับเป็นกราฟของ ข้อ1นะครับเราจะสังเกตว่าเว้าบนตลอดช่วงเลยเห็นไหม เว้าบนตลอดช่วงเลยกราฟของข้อ1โอเคไหมครับ ถัดไปกราฟของข้อ2ครับเป็นx กำลัง นี่ครับ x กำลัง3อยู่นี่ครับกราฟของข้อ2ตัวนี้ครับ ครับมาตัดนี่ปุ๊บเนี่ย โอเคนะครับเนี่ยสีนี้ครับสีนี้ จะสังเกตครับว่าตั้งแต่0นะครับตั้งแต่0เนี่ยตรงนี้ฟืบมาเนี่ย0เนี่ยครับมองยังไงครับมองตามแนวแกน x นะครับ x เป็น0ก็อยู่ตรงนี้ตั้งแต่0มาจนถึง infinity เนี่ยกราฟมันคว่ำอยู่อย่างนี้ตลอดเลย โอเคไหม นะครับมันก็เว้าอะไรนะตั้งแต่เนี่ยเว้าล่างนะครับ0ไปจนถึงลบ infinity อ่ะ ตั้งแต่ลบ infinity มาจนถึง0นะครับพูดง่ายๆจากซ้ายมาถึง0ถัดไปนะครับจากตรงนี้นะครับ กราฟเนี่ยจาก0เป็นต้นไปนะครับมันก็จะ กราฟมันก็จะหงายขึ้นอย่างเงี้ยนะครับก็เว้าบน โอเคไหมส่วนถัดไปนะครับกราฟตัวนี้กราฟเบอร์3ข้อ3แล้วก็นี่เส้นสีดำเนี่ยนะครับ จะสังเกตครับว่า ตั้งแต่อะไรครับตั้งแต่1 1อยู่ตรงไหน1อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับเส้น1ก็อยู่ประมาณนี้นะครับตั้งแต่ตรงเนี้ยกราฟมันก็จะแบบ จะคว่ำลงคือถ้าเราไปขยายมันจะเห็นชัดนะครับแต่ว่านี่เนื้อที่มันไม่พอผมก็เลยเอามาแค่นี้ ส่วนมันตรงนี้เป็นต้นไปครับเนี่ยมันก็จะเว้าอยู่ข้างบน โอเคนะครับเพื่อจะยืนยันเอากราฟให้ดูเพื่อจะยืนยันว่าสิ่งที่ผมคิดมาเนี่ย สิ่งที่เราคิดมากันเนี่ยนะครับช่วยกันคิดมาเนี่ยมันถูกต้องนะครับมันถูกต้อง โอเคนะครับลักษณะนั้น